Was there I could do? Gaze into those eyes.
ถึงแล้วจ้า
ห้าอะไรนะ
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright.
นี่คือของเขาที่ขนมาจากพิษณุโลก อลังการงานสร้าง
Wake up, time to get it started. No one's gonna get in your way. It's gonna leave you broken hearted. You don't need nobody.
อื ม เรียบร้อยนะ เขาบอกว่าเขาเก็บห้องให้ใหม่หมดเลย ก๊อกน้ำก็ อันนี้ใส่เครื่องกรองน้ำได้เนี่ย หมุนแล้วก็ใส่ได้เลย
You a boss kind of girl, you got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning.
เขาบอกว่าไงนะ
ให้มาดูวันเข้า
อ๋อ บอกเขาได้ไหมว่าเปลี่ยนเป็นสีเทา ดูห้องน้ำสิ
Away, yeah, yeah. Just one look in your eyes and
เดี๋ยวรอวันที่แต่งห้อง แล้วพี่จะมาทำคอนเทนต์อีกทีนึง
Oh, it's the way that you smile that captivates my mind. 'Cause I see the way you're winning. You got something that inspires
ไหนดูระเบียง เออกว้างดี
craving. I'm just wishing I can be with you. I feel like I need you in my arms. It's something about the way you
ต่อกรองน้ำก่อน
ระเบียงมันไม่น่าอยู่ฝั่งที่มีคน
แล้วก็ตึกมันใกล้ป้ายรถตู้ด้วยเห็นมั้ยล่ะ
รถตู้ที่ไปส่งอะ
เออ ก็อยู่ตรงไอพีห้าน่ะ รถตู้อะ
เรียบร้อย กรองน้ำ กรองอากาศ เปิดเลยเพราะว่าเขาเพิ่งทาสีให้เราใหม่ เหมือนเก็บสีเก็บอะไรอย่างเงี้ย
That inspires everyone who's lost their vision. You got something that everyone is craving.
เรียบร้อยนะจ๊ะวันนี้
พอดีเลย
ส่งเข้าหอไปเรียบร้อย เดี๋ยวให้แม่ดูคลิปนี้แม่จะได้เห็น เพราะแม่ยังไม่ได้มาดูห้องเลย
ดีระเบียงไม่ติดอะไร
ก็ดีเลย ครั้งหน้านะคะเพื่อนๆ ก็จะมาทำคอนเทนต์เนาะ น่าจะขับรถมาหาอีกทีหนึ่ง ถ้ามาเรียนที่มอกรุงเทพนะ
ลองดึงขึ้นเลย เออ
เรามาอยู่เอ่อที่เนี่ย เป็นอะไรที่แบบว่าดีมากเลย มีรถรับส่งแล้วก็ใกล้ฟิวเจอร์เหรอ ที่เขาบอกใกล้ฟิวเจอร์ แล้วราคาก็กันเองมาก ห้องที่เลือกเนี่ยก็เดือนละ สามพันเก้าร้อย เองนะ แล้วก็ทำสัญญา สี่ ปี ดีมาก ครั้งหน้านะคะ จะถ่ายให้ดูนะว่า เอ่อตกแต่งห้องแล้วก็แบบเอ้ยน่าอยู่ไหมยังไง แต่ก็หาจากคอนเทนต์ที่เขาทำคอนเทนต์ลง YouTube นี่แหละ เจอแบบที่นี่พอดี เห็นเขาบอกว่าเอ่อคนที่เรียนมกรุงเทพอะอยู่เยอะ ลองเข้ามาดูนะจ๊ะ ดีมากเลย วันนี้ก็ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเตรียมตัวขับรถไปที่สมุทรสาครต่อ บ๊ายบาย
Sip your chai, you got nothing to hide. Yeah, your future's so bright. So just smile like there's no one watching. Early morning on a Sunday.
กลับกัน
Wake up, time to get it started.
กลับบ้านกัน
No one's gonna get in your way. No one's gonna leave you broken hearted. You don't need
ไปกั น
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นี่เร็ว
หอมพี่นิ้งก่อน หอมพี่นิ้งก่อนเร็ว
You got all you wanted. Earned yourself a quick break in the morning. If someone tells you otherwise, give 'em warning. Don't let yourself be restrained. Own yourself and just walk away. Away. Yeah, yeah. Just one look in your eyes, and I know I found who I'm looking for.